สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการ เฮฮาน่ารัก เอ๊วันนี้ไปไหนกันหมด หาไม่เจอเลย ไปกันหมดเลย ไหน อ้าว อยู่นี่เอง ตื่น อึกตื่น ตื่นได้แล้ว ทำอะไรอะ อึก ตื่นตื่นออกไป ทำงาน ทำงาน เร็ว ทำไง อ่ะ ตี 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 ตีแรงอีกอ้าวตี อ่ะตี ตีเสร็จแล้วต้องเก็บด้วยนะคะเออขา ค่ะ วันนี้สนุกไหมคะ วันนี้สนุกไหมคะ เออคะ สนุกไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะ